บุรีรัมย์นะ ซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มณีชัยนะที่บ้านตะครองตำบลสำอางอำเภอกระสัง
สวัสดีครับ วันนี้ก็คู่เอก ในรายการนะครับระหว่างฝ่ายแดงนี่
มีคุณพ่อครับเซียนน็อตตะครองนะเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับ
แสนศักดิ์พอเทพสุนกวนนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่แก่นเพชรนะครับโชรถมณีชัยนะครับ
เป็นมวยที่ถือว่าโอ้โหเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองบุรีรัมย์กันเลยทีเดียวครับ
วันนี้ รายการ พันดักรัตนบุรีนะครับ
แสนศักดิ์ทอเพชรชุนกวน
ณ โรงเรียนโดม
มวยจากบ้านยางบุรีรัมย์
บ้านสองชั้นนะครับ
แก่นเพชรก็มวยบ้านตะครองห้วยสำราญกระสังบุรีรัมย์
จัด โดย โปรโมเตอร์เสียจงพันดักนะครับประสานอุ้มมวยโดยเซียนชาติกระสัง
เมื่อก่อนนั้นก็ไปซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยม
ครูแจม
ราชพัสรินไปอยู่กับพันวันตั้นจัดหรือว่าเด่นบ้านดอนนั่นเอง
ไล่อ้อยบันเทิงศิลป์ คู่นี้คู่เอกครับตามเชิงอยู่แดงครับ
โดยมีพี่บุญจุนบุตรให้การสนับสนุนนี่เป็นมวยของทีมงาน
แสนศักดิ์ครับ ตัวเล็กแต่จืดจ้าดหน่อย
สิทธิชัยสุขใสครับแก่นเพชร อ้าว วันนี้ถือว่า ถูกคู่ถูกเวลากันเลยทีเดียวครับ
วันนี้ถ่ายทอดทาง
เป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่
พักยกหนึ่งหนึ่งแปดด้วยนะครับ
อาจารย์ฤทธิ์ตั้นจัด
น้ำเงินได้ลอยนะครับแดงได้เสียเปรียบนิดนึงครับ
วันนี้ไปแล้วครับอาจารย์ฤทธิ์ตั้นจัด
นะครับ
แต่เจ้าเล่ห์ครับ เชิงมวยดีกว่านะ
ครูมวยเมืองช้างครับครูพินิจตั้งจับนะครับ
ชอบแดงครับชอบแดงครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะ
มีสิทธิ์โยนระเบิดครับคู่นี้